ข่าวด่วนครับทุกคน ซ้อนุชทนไม่ไหวเมื่อเห็นคลิปนี้ของพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดทุกคนเรียกได้ว่าแต่ละมื้อแต่ละ day จริงๆนะครับพ่อโจอุ๋งอิ๋งครับทุกคนได้มีการลงคลิปครับ แล้วก็โอ้โหเป่าแคนเต้นกันสนุกสนานเลยครับ คลิปนี้เลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับทะลุ 1 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ1ล้าน1แสนวิวด้วย ลงภายในแค่ 1 วันเท่านั้นเองครับทุกคน หลังจากที่พ่อเขาแล้วก็ลูกเขาเนี่ยครับทุกคนได้มีการไปออกรายการหมอลำไอดอลด้วยกันนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าถ่ายโอ้โหคอนเทนต์ด้วยกันเยอะมากๆ และแต่ละคอนเทนต์นะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหแฟนคลับ FC เนี่ยชื่นชอบหนักมาก อันไหนที่ไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งได้ทำก็ได้ทำครับทุกคน เกิดจากการคิดนะครับ เกิดจากการ create ของบอสโจยมนินและทีมงานนั่นเองครับ เริ่มตั้งแต่คลิปแรกกันเลยครับ ที่พ่อลูกเขาได้เจอกันนะครับ กับการโปรโมทสินค้าอย่าง M150 ครับทุกคน รีวิวแบบจะเปิดขวดมาดื่มแบบธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องแบบว่ามีการเล่นกันหน่อยเพราะโจเนี่ยกำลังเปิดขวด M100 นะครับและอุ๋งอิ๋งก็คือเดินผ่านปุ๊บตัดหน้ากล้องไปปั๊บนะครับนี่คือตำนานอุ๋งอิ๋งออกกล้องเสี้ยววินาทีคนดูเป็นล้านนะครับทุกคน แบบนี้เลยครับต้องบอกว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญจริงๆครับอย่างที่อิ่มข่าวกระแสเคยพูดเอาไว้เสมอนะทุกคนพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีรัศมีความเป็นซูเปอร์สตาร์สูงมากๆนะครับเวลาเขาทั้งคู่เนี่ย ได้มารวมตัวกันหรือว่าได้มาเจอกันได้มาถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันนะครับทำให้คลิปนั้นเนี่ยเป็นที่สนใจคูณไปเลยครับทุกคนเนาะต้องใช้คำว่าคูณไปเลย อย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องถ่ายคอนเทนต์คนเดียวเนี่ยอันนี้คนดูเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าได้พ่อโจมาร่วมด้วยมาร่วม create ความคิดเนี่ยครับทุกคนคืออย่างที่บอกเนาะผู้บริหารสมองเพชรแล้วเวลาที่เขาคิดคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับทุกคนมันน่าดูน่าชม น่าแชร์ถูกไหมครับทุกคนจนทำให้คลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยเป็นล้านวิวกันเลยทีเดียวครับเจ้าพ่อคอนเทนต์ครับทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยอย่างคลิปแรกเหมือนกันที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาออดิชั่นนะครับก็เกิดจากการ create เกิดจากการถ่ายของบอสโจครับที่ต้องบอกว่าเป็นคนชอบถ่ายโซเชียลลงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่พอมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปุ๊บนะครับจังหวะเวลาแล้วก็โอกาสทำให้นะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยเด้งไปกระจุยกระจายนะครับคนทั่วโลกเนี่ยก็ได้มาดูคลิปวิดีโอดังกล่าว แล้วก็ประทับใจ touch ใจครับจนนำมาสู่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซูเปอร์สตาร์เพชรเม็ดงามของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนถึงปัจจุบันนี้ครับทุกคนนี่คือพ่อลูกคู่บุญของจริงนะครับ สุดยอดมากทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนทางด้านซอนุชเนี่ยก็ได้มีการมาแชร์นะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นครับทุกคนเอาไว้บอกว่าพ่อลูกสายฮานะครับท่ามกลาง FC แฟนคลับครับทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ซอนุชกันเยอะแยะมากมายนะครับแซวถึงความน่ารักของซอนุชนะครับที่รักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับเวลาที่อุ๋งอิ๋งพ่อโจทำกิจกรรมอะไรนะครับซอนุชก็ไม่พลาดนะครับที่จะได้มาแชร์นะครับคลิปเหล่านั้นออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันครับทุกคน 1 วัน 1 ล้านวิวของจริงนะครับโอ้โห ทุกคนต้องบอกว่าบอสโจโยมานินนะครับทุกคนก็คงจะภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆนะเวลาที่ถ่ายคลิปวิดีโออะไรลงไปเนี่ยคลิปเนี่ยล้านแตกล้านแตกทุกคลิปเลยนะครับอย่างน้อยเลยก็ครึ่งล้านนะครับทุกคนคลิปที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยได้มีการลงบนแฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ วันที่3นี้นั่นก็คือพรุ่งนี้นะครับบอสโจจะเปิดสอนโซเชียลอีกด้วยครับทุกคนเนาะที่ม.ขอนแก่นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้าไปให้กำลังใจกันได้หรือว่าใครที่อยากจะสมัครตอนนี้บอสโจก็ยังมีเก้าอี้เสริมอยู่นะครับทุกคนซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้สมัครไปแล้วนะครับและก็มาเจอกันเลยครับทุกคนณม.ขอนแก่นนะครับเจอกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสแน่นอนคืนนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเดินทางเนี่ยอยู่ที่ประมาณตี 3นะแล้วก็ไปถึงนู่นเนี่ยก็น่าจะเช้าพอดีแล้วก็เข้าเรียนเลยนะครับทุกคนซึ่งวันนี้อาจจะนอนเร็วหน่อยนะเพราะว่าอุ้มอิ้มก็คือแบบวันนี้คือมีงานด้วยในช่วงตอนบ่ายๆนี่แหละครับทุกคนแล้วก็ทำงานเสร็จปุ๊บแล้วก็จะรีบนอนแล้วก็รีบออกเดินทางนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับติดตามการเดินทางของอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันละกันเนาะว่า จะเป็นอะไรยังไงนั่นเองนะครับทุกคนเนาะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากและได้ยินข่าวมาด้วยนะครับว่าพ่อการชัยวิไลศิลป์ก็ไปน้องป๋อมแปมอธิพรก็ไปนะครับแล้วก็โอ้โห หลายคนเลยนะผู้ชำนาญการในเรื่องโซเชียลนะครับก็ไปนั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่เราได้เห็นนะครับบอสโจเนี่ยเปิดคอร์สนะครับสอน คนเรียนผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรมีการแบบว่าอยากเรียนจริงๆในเรื่องของโซเชียลนะครับทุกคนในรวมถึงอิ่มข่าวกระแสด้วยก็อยากจะไปฟัง trick นะครับอยากไปฟังความรู้ดีๆของบอสโจที่บอสโจจะ มาเขาเรียกว่าอะไรมาถ่ายทอดให้พวกเราได้ดูแบบตัวต่อตัวเราจะได้ไปซึมซับนะครับคำว่าพ่อโจยมนินเนี่ยทำยังไงให้คนมาติดตามหลายล้านขนาดนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็โอ้โหฝากทุกคนติดตามอิ่มข่าวกระแสด้วยนะพรุ่งนี้นะครับนะอ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ต้องขอนะครับเป็นกำลังใจเนาะให้กับพ่อโจอุ๋งอิงด้วยนะครับช่วงนี้คืองานแน่นมากๆนะครับต้องบอกว่างานแน่นมากๆแล้วก็ พ่อโจอุ๋งอิงเนาะทุกคนอย่างที่บอกนะครับว่าเวลาเขาถ่ายคลิปอะไรลงเนี่ยก็เหมือนเป็นผลงานแล้วนะคืออย่างที่บอกว่าน้องอุ๋งอิงเนี่ยคือออกเพลงเนี่ยอาจจะช้านิดนึงในฤดูกาลนี้แต่เราเห็นอุ๋งอิงบนโซเชียลทุกวันเพราะฉะนั้นแล้วเราเหมือนกับว่าได้ซึมซับผลงานนะครับน้องเนี่ยแค่เดินผ่านกล้องวินาทีเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานให้แฟนๆเนี่ยได้ชมแล้วนะทุกคนเนาะอย่างเช่นบอสโจยมนินเองเนี่ยที่เขาได้มีการเวลาที่แบบว่าอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนแล้วก็ถ่ายคลิปร่วมกันอันนั้นก็คือผลงานแล้วนะเท่าที่อิ่มข่าวกระแสเนี่ย ได้ชมได้ดูกันไปนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าพ่อลูกคู่นี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันนะครับเขาจะเปล่งประกายมากๆครับทุกคนเนาะเป็นพ่อลูกคู่บุญตัวจริงนะครับแล้วก็ช่วงนี้อุ๋งอิงก็อยู่บ้านแล้วนะครับเมื่อเช้าก็เห็นออกกำลังกายกับแม่หน่อยนะฟุตฟิตโฟร์ไฟกันอยู่นะครับเมื่อเช้านี้นะครับก็ขอให้น้อง happy มีความสุขนะครับดื่มด่ำความสำเร็จของตัวเองที่บ้านนะครับทุกคนแล้วก็กลับมาสู้งานใหม่นะครับทุกคนกลับมาเผชิญแบบว่า FC แฟนคลับกลับมาแบบ มามอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับในฤดูกาลต่อไปนั่นเอง และก็แว่วๆมาอย่างที่บอกนะครับว่าเพลงของน้องเนี่ยก็จะปล่อยก่อนวันเปิดฤดูกาลใช่ไหมอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกแหละทุกคนว่าจะไปในทิศทางไหนสำหรับเพลงของน้องนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ ขอบคุณนะครับไปยังซอนุชด้วยก็แล้วกันนะครับที่ นะครับทุกคน ขอบคุณซอนุชด้วยก็แล้วกันเนาะที่มีการแชร์นะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับออกไปแล้วก็ทำให้คนเนี่ยโอ้โหเข้ามาดูกันเยอะแยะมากมายถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับเนาะก็นะครับยิ่งข่าวกระแสนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับเนาะให้กับ ซอนุชด้วยกันแล้วกันตอนนี้น้อง YouTube เนี่ยกี่เดือนแล้วครับทุกคนนะโอ้โหหลายเดือนแล้วก็ พ่อโจก็เหมือนกับว่าพาภรรยาเนาะไปโรงพยาบาลด้วยเมื่อวานนี้นั่นเองครับทุกคนนะ สุดยอดมากๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันเนี่ยอุ้มอิ่มก็โอ้โหเริ่มจะนะครับ อุ้มอิ่มก็ เริ่มจะเนี่ยน้ำมูกไหลแล้วก็ฝากคุณพ่อแม่เนาะดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปชมเข้าไปเชียร์กันบ่อยๆสำหรับคลิปวิดีโอที่น้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้มีการถ่ายกับพ่อโจเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่สนุกสนานเฮฮาพาเสดิร์ดของจริงนี่เขาคอนเซปต์เขาจริงเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ